ก็วิ่งปกตินะครับ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ วิ่งได้สบายๆนะครับ ผมก็ไปเรื่อยๆครับ วันนี้ส่งลูกค้าที่ แถวศรีนครินทร์นะครับ ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ รถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำไปส่งลูกค้านะครับ รายละเอียดภายในก็ถือว่า เก็บงานได้ดีครับ ใช้งานได้แน่นอนปกติไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องแน่นนิ่ง วิ่ง กดเป็นขึ้นนะครับ ไม่มีหลวมไม่มีอะไร หายห่วงแน่นอนครับ
ครับ ทีนี้ลองมาดูรอบคันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ก่อนที่จะไปส่งลูกค้านะครับ ก็ ลองมาถ่ายรีวิวเก็บไว้อีกสักหนึ่งครั้งนะครับ รอบคันก็เป็นสีแดง Mazda สอง นะครับคันนี้ ลูกค้าชอบสีแดงนะครับ ภายในลูกค้าก็ ทำเป็นสีแดงด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับ เงาใส ของใหม่ในเลยนะครับ ก็หลังจากที่ลองขับไปส่งลูกค้าดูแล้วนะครับ ช่วงล่างถือว่าสมบูรณ์นะครับ ไม่มีกึกไม่มี เสียงดังนะครับ ก็ไปได้อย่าง smooth เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ ถ่ายไว้ให้ดูนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจสีแดงนะครับ เป็นสีแดง Mazda สอง นะครับ ก็สามารถสั่งจองเข้ามากับเราได้นะครับ ภายนอกไปแล้วเรามาดูภายในนะครับ ก็ ด้านหน้าคอนโซลนะครับ ก็ เรียบร้อยดีนะครับ เพดานก็อาจจะต้องมีเก็บบ้างเล็กน้อย ก็แล้วแต่ลูกค้าจะไปเก็บเพิ่มนะครับ ข้างหลังเราก็ ปูแผ่นยางมาให้แล้วนะครับ มีล้ออะไหล่และเครื่องมืออยู่ด้านล่างนะฮะ ติดฟิล์มไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แผงข้างก็ยังเป็นแผงเดิมอยู่นะครับ ส่วนพวงมาลัยนี่เราก็หุ้ม หนังให้ใหม่นะครับ ใช้งานได้จับมือ นุ่มๆนะครับ ไม่เจ็บมือไม่กระด้างนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกภายในเป็นสีแดงนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับ เราก็จัดทำตามออเดอร์ของลูกค้านะครับ สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ ชอบแบบไหนสีอะไร เราก็ทำตามที่ลูกค้าออเดอร์ไว้ได้ทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สมบูรณ์ อาจจะมีบางจุดที่มันไม่สะอาดตาก็ต้องไปเก็บเพิ่มนะครับ ส่วนเครื่องนี่ก็ โอเวอร์ฮอล หรือว่าฟิตใหม่ให้หมดแล้วนะครับ สายยางท่อยาง สาย สายพานก็เปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ ไฟเราก็เดินใหม่นะฮะ หม้อน้ำพัดลมก็เป็นของใหม่นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะฮะ ก็เป็นภาษี ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปส่งลูกค้าที่แถวศรีนครินทร์นะครับ ถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งงานนะครับ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจและก็อุดหนุนทางอู่เรานะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังรังเลใจอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามและดูรีวิวของเราได้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดติดตามและเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ